พูดวีกับรุ่นพี่เหรอ พี่ให้โอกาสน้องวีพูดเบาๆกับพี่ครั้งนะ
อย่างนี้จริงเลย โอ้ กลัวนะครับพี่มาร์คอย่าทำอะไรผมเลยนะครับผมกลัวพี่มาร์คนะครับ กลัวจริง
พี่จะลงโทษน้องวี
อ๋อ
พี่ขอสั่งให้น้องวีปลดกระดุมออก ปลดดิ
ได้ครับพี่
แม่งช้าจังวะ
เฮ้ยใจเย็น กลัวแล้วครับพี่ เฮ้ยดุจังครับพี่มาร์ค ใจเย็นพี่ค่อยคุยกันก็ได้พี่มาร์คพี่มาร์คใจเย็น พี่มาร์ค
แค่นี้หอบแล้วอ่ะ
กูไม่ได้ทำนานแล้วป่ะ มันก็ต้องหอบนะ ฮะ
งั้นรอบเนี้ย
ฮะ
น้องอยู่เฉยๆเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่จัดการเอง
โอ้ยพี่บาสโอ้ยพี่บาสพี่บาสพอแล้วครับพี่บาส พี่บาสขอโทษพี่บาส พี่บาสอ๋อ